อ้อ ไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องคุณ น้องชายไม่ต้องห่วงดูหมาป่าตัวร้ายตัวใหญ่ของฉัน พาฉันและพี่ชายของฉันออกไปอย่างรวดเร็ว คุณไม่ทำร้ายเรา คุณหมายถึง คุณจะพาเราออกไป ถ้าใช่ คุณแค่เรียก หายไปในป่านี้มานานแล้ว เพิ่งหยิบคุณขึ้นมา ต้องการหมาป่าพาฉันออกไป นี้โชคดี คุณไม่ควรนำมาให้ฉัน ฉันเป็นเทพธิดาที่เขามอบให้ โชคของคุณยังอยู่ที่เบาะหลัง ฟาบาท ในที่สุดฉันก็พบคุณ ฉันคิดว่าฉันจะไม่เห็นพระองค์อีกเลย นี่ลูกใคร เขาถูกฉันหยิบขึ้นมาในป่า ถ้าไม่มีเขา ฉันกลัวว่าฉันจะไม่สามารถออกจากป่านี้ได้ ลุงสามช่วยกลับบ้าน เด็กน้อยคนนี้คงหิว น้อยน่ารัก แค่โทรหาคุณ เซียยูเว เป็นพ่อของคุณในอนาคต หวังว่า เด็กน้อยเมื่อคุณโตขึ้น อย่าคิดว่าฉันไม่มีอำนาจหรืออำนาจ ยังได้โลก ฉันให้คุณเป็นพ่อ เมื่อฉันปกป้องเธอเธอจะไม่ไร้พลังและไร้อำนาจ ใครอยากได้ใครอยากมาเร็ว ลูกชายดูสิว่ามันคืออะไร นายน้อยนี่คือหญ้าเลือดอายุร้อยปีจริงๆ หญ้าเลือดเบลี คือสิ่งที่เขาพูดในคำเดียว สมุนไพรเดียวที่สามารถรักษาขาของฉันได้ ออกครับ ฝนตกหนักค้นหามาหลายปีแล้วไม่พบ คิดว่าในนี้มีวัน ขาพ่อว่องไวเหมือนหนูเลย ลูกชายขาของคุณ ฉันไม่สนใจไม่สนใจจริงๆ สิบปีที่ทุกคนเรียกฉันว่าง่อย ผู้หญิงที่ร่ำรวยก็เลิกกับฉันเช่นกันให้ฉายาว่ากิ่งที่น่าอับอายแก่ฉัน คิดไม่ออกว่าขา มีวันพักฟื้น ต้องทำเพื่อ ความรักทำให้ฉันโชคดี โยโย่ โย นี่ไม่ใช่น้องชายเจ็ดง่อยของฉันเหรอ ยังไงเขาก็เป็นเจ้าชาย ทำไมบาปเยอะจัง เคยเฮีย นั่นคือพี่ชายของฉันและพูดไม่ดีฉันได้ยิน
ครั้ง
ก่อนที่คุณจะเดินไปรอบๆไม่กล้าแต่งงานในฤดูใบไม้ร่วง คุณไม่คิด พระราชบิดายังสามารถประกาศให้คุณเฉลิมฉลองความชั่วร้ายได้หรือไม่
ห้าห้า ห้าห้า
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ เป็นน้องชาย อย่ากินถ้าคุณเป็นคนง่อย อย่าตกใจฉันไม่ได้สนใจมันมาเจ็ดหรือแปดปีแล้วเขาลืมคุณไปนานแล้ว ฮึ่มสร้างศัตรูแล้ว อาจเป็นท่านนางฟ้าเข้ามาในวังในช่วงเทศกาลชีวิตของฉันความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในที่สุดก็มาถึง เห็นไหม พระราชบิดาทรงออกพระราชกฤษฎีกาพิเศษให้ข้าพเจ้าเข้าไปในวังในเทศกาลที่จะมีทัศนคตินี้ในชีวิตของคุณ
คุณไม่เคยต้องการ
สร้างบ้าน เฟงเฮีย ผลพระราชกฤษฎีกาของจักรพรรดิกล่าวว่าเทศกาลรวมตัวของวัดจิงไทอา เรียกองค์ชายเจ็ดเซียซิกซันเข้ามาในวังเป็นพิเศษ คิดถึงพ่อลูกไม่เจอกันนาน รอคอยที่จะได้กลับมาพบกันอีกครั้งแบ่งปันความสัมพันธ์ในครอบครัว อะไร พ่อตาคุณเข้าใจผิดแล้วใช่ไหมพระราชบิดาพระราชบิดาจะประกาศขอนี้เข้าไปในวังได้อย่างไรคุณสามารถประกาศให้ฉัน พระราชบิดาทรงประกาศให้ข้าพเจ้าเข้าไปในวัง ลูกชายทุกคนรู้ ฝ่าบาทไม่รีบรับพระราชกฤษฎีกา ฝ่าบาทขาและเท้าของท่านสบายดี บางทีฉันอาจไม่ได้เป็นง่อยมาสิบปีแล้ว ทันใดนั้นจักรพรรดิก็เข้าไปในวังตามกษัตริย์ซีอาน ขาของซินวงนั้นยาว ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่มีใครสามารถพูดได้ ฮ่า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 ฉันพูดว่าฝ่าบาท คุณไม่ได้อยู่ในวังมาหลายปีแล้ว ถ้าใช้ทาสเก่าที่ไหน คุณแค่บอก ทาสเก่าเกษียณก่อน พ่อตาหลิวลาว เดินช้าๆ บา ให้ตายเถอะจริงๆแล้วเขาประจบประแจงกับประชาผู้เฉลียวฉลาดที่ไม่ตาย ตาหมาเขาบอดจริงๆคุณเป็นคนตาบอด กล้าด่าพ่อกูกลัวกูจะจัดการกับมึงยังไง คุณรอฉัน ฟาบะ ฟาบะ ทำไมพระองค์ พี่บุ เดินระวังทีหลัง เช่นฮันโซนเบียวทำร้ายตัวเอง หวังว่าวันนี้พระราชบิดาสามารถสัญญาว่าจะปกป้องคุณจากศัตรูได้อันหนึ่งชีสถานะของลูกสาวของกษัตริย์จะมีเธอไปตลอดชีวิตไม่ว่าพ่อจะตอบหรือไม่ก็ตามคุณคือลูกสาวของเซียซิกซันของฉันพ่อใจดีกับฉันมาก พี่คัด เคยเจอพี่สาม ฉันได้ยินมาว่าพี่ชายคนที่สามขอแสดงความยินดีกับพี่เฉินเฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ชายเจ็ดสุภาพ
มีความสุขกับลูกสาวของคุณ
สิ่งนี้อยู่ในอ้อมแขนของคุณเป็นพ่อของฉันที่อายุมากกว่า สามพัน ปีหรือไม่ฮึม สวัสดีพี่ชายคนที่สามนี่คือลูกสาวที่ฉันเขียนด้วยคำว่าหลิน น้องชายคนที่เจ็ดเป็นราชวงศ์ที่สง่างามและมีค่าคุณจะรับไวมาสเตอร์ที่ไม่รู้จักได้อย่างไรเมื่อลูกสาวในกรณีที่พ่อแม่ของเขาเป็นขยะที่ชั่วร้าย คุณไม่ได้พยายามที่จะทำให้ใบหน้าของราชวงศ์มันหายไปหมดแล้วจะด่าใครก็รู้
ทั้งหมดของฉัน
ฉันก็เข้าใจแล้วคุณพูดอะไร คุณเป็นกะหล่ำปลีป่า พี่ชายคนที่สามโปรดใช้ความระมัดฉันพบเมื่อฉันหลงทางในป่านอกเมือง
เด็กคนนี้ระวัง
ถ้าไม่ใช่เขาฉันกลัวว่าฉันจะถูกฝังอยู่ใต้กรงเล็บของสัตว์ร้าย เขาช่วยฉัน เป็นดาวนำโชคของฉันฉันจะหลอกเขาไปตลอดชีวิต สายพันธุ์ป่าที่ไม่รู้จัก กล้าเรียกว่าดาวนำโชค สิ่งที่อยู่ในมือของวังแห่งนี้คือดาวนำโชคที่ชิงเทียนซอระบุ อะไรฉันเป็นพี่ชายของฉัน เบนกงยังมีกุญแจสร้างปัญหาอย่าทะเลาะกับจิตรกรเจ็ดพี่น้อง แต่น้องชายคนที่เจ็ดควรจำคำพูดของเบนกง อย่าปล่อยให้เจ้านายป่าสับสนห้องเช็คสัตว์ เว้ยอย่าฟังเรื่องไร้สาระของเขา คุณเป็นที่รักของพ่อ ไม่ใช่เด็กที่ไม่รู้จัก พี่ชายดีจัง ฉันตัดสินใจแล้วจากนี้ไปฉันอยากให้พ่อขึ้นครองบัลลังก์ ดูว่าคุณกล้ารังแกพ่อของฉันหรือไม่ นานมากแล้วที่ราชาผู้เฉลียวฉลาดองค์นี้มีลูก หมูนี้ถูกหยิบขึ้นมาสิ่งนี้ถูกหยิบขึ้นมาและสามารถนำไปงานเลี้ยงในวังได้ จักรพรรดินั้นยาวนานที่สุด นานที่สุดไม่มีใครดูเวเชียวฮวงเป็นคนสายเลือด เดี๋ยวโดนทำโทษทันที เด็กในอ้อมแขนของเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานเช่นกัน น่าเสียดายที่ไม่เล็ก จักรพรรดิเสด็จมา ฮ่าฮ่าฮ่าทิ้งทั้งหมดแบน ขอบคุณวงแชงแชง ราชาแห่งสวรรค์ เบลีรายงานว่าลูกของใคร คำตอบกลับ กลายเป็นมือปืนตัดตอนคิ้วป่า เอเคนคิดว่าเด็กคนนี้มีความสัมพันธ์กับฉัน อยากจำเป็นลูก ชื่อ มีทั้งเพื่อ จบแล้วโจฉันโกรธ บอกว่าเทศกาลรวมตัวสั้นๆของฉันกลัวว่ามันจะไม่ดีวันนี้ชายชราเหล่านี้กำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร มีผู้หญิงของพระพุทธเจ้าอยู่ไหนมันจะเป็นเทศกาลรวมตัวที่ไม่ดีได้อย่างไร มา ผ่านมันไปและแสดงให้ฉันเห็น ขาของคุณหายดีแล้ว รักมึงไหม วัวแห่งชัยชนะและความพ่ายแพ้ ตามนกฟีนิกซ์เพลิงเข้าไปในวังรองเท้า มันบอกว่า ความเป็นมงคลจะอยู่ในวังมารร้าย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคุณคำสั่งของพระราชกฤษฎีกาคัดเลือกกษัตริย์เข้าวัง มีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมเรอูนี กลับไปหาพ่อ เมื่อเอ๋อเฉินรับเด็กคนนี้ แค่อยากได้สมุนไพรที่หวงแหน หลังจากทาแล้วการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ประเทศ แม่ทัพลงมาจริงหรือ พระราชบิดาเอ๋อเฉินกล้าถามพระราชบิดา อาบเลือด เพราะลูกจำเป็นลูก หลังจากรวมอยู่ในราชวงศ์เจ็ดคุณเริ่มเพิกเฉยต่อกฎเกณฑ์มากขึ้นเรื่อยๆคุณไม่รู้ เฉพาะสายเลือดของราชวงศ์เท่านั้นที่สามารถเข้าสู่ยูเจิน เอ๋อเฉิน เข้าใจ ลุกขึ้น ห้าห้า ห้าห้า ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงยังยิ้มอยู่ ฉันไม่กี่วันนี้เพราะชายแดน กาแล็กซี่ที่ถูกบล็อก คุณติดตามเลือดของฉันด้วย อ้อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ภัยพิบัติชายแดน มันคือจริงๆเยี่ยมมาก ชายแดนผ่านสามคนและเก้าวังไร้ที่ติด ในที่สุดก็ชนะ ห้าห้า อย่าอยู่ในความงุนงงฉันเป็นคำขอของพี่ชายของฉันมันจะเป็นได้ไหม คุณเป็นดาราผู้โชคดีจริงๆ ยกเว้นเรื่องความรัก ไฟแดงระหว่างคิ้วเด็ก น่ารักมาก คิงปิง ตามการเล่นของคุณ เขาจึงตั้งชื่อเด็กว่า ซียูไม่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าหญิงจิซิน ภายใต้พระนามของราชาแห่งนรก ขอบคุณคุณพ่อครับ ไฟแดงระหว่างคิ้วเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเขาที่จะ สัตว์ร้ายตัวนั้น ฉันโยนมันลงไปในหลุมศพหมู่ มันต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆพ่อ จักรพรรดิทรงคิดแตกต่างออกไป เจ้าชาย บ้านของคุณกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ งานเลี้ยงฉลองเทศกาลรวมรุ่น คุณสามารถมาสายได้ตามใจชอบ คุณพ่อคะลูกชายของคุณมีเหตุด่วนที่ทำให้ล่าช้าหรือเปล่า พ่อ ฉันได้นำหนังสือต้องห้ามมาด้วย อยากดูก่อนไหม ลุงจริงมีสายเลือดราชวงศ์แท้ ดวงดาวนำโชคที่ระมัดระวังและมั่นคง จักรพรรดิจะต้องชอบเขาเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ตราบใดที่ฉันยังมองเห็นคุณ คุณมาสายกรุณานั่งลงก่อน ชื่อหนังสือต้องห้ามเล่มนี้ของจักรพรรดิ ฉันยังต้องการ คุณผิดเหรอ คุณไม่กล้า ปล่อยให้คุณรังแกพี่ชายของฉัน หยุดดูดาซัด จักรพรรดิโปรดส่งคนระมัดระวังมาหาพี่ชาย คุณกำลังต้องการการทดแทนพ่อแม่และลูกอย่างสิ้นหวัง
ข้าพเจ้าด้วย
คุณได้เดินทางไปทั่วโลกมาหลายปีแล้ว ถึงเวลาลงสนามและรับประสบการณ์ เสื้อผ้าฤดูหนาวสำหรับการเดินขบวน ปีนี้ฉันจะปล่อยให้คุณจัดการเอง มวยปล้ำครั้งนี้ทำให้ฉันโกรธมากจนฉันไม่คาดหวังว่าฟีนิกซ์จะลุกขึ้นมา
สูญเสียดวงตาไป
ซีซิกซันคือทั้งหมดของคุณ แต่ก็อย่าดีใจเร็วเกินไป ตลอดปีของคุณล้วนไม่ประสบผลสำเร็จคุณเกี่ยวสิ่งนี้ได้อย่างไร
ดูว่า
ข้าพเจ้าลูกชายท่านได้รับคำสั่งของท่านฉันจะทำตามความคาดหวังของพ่อไม่เลวไม่เลว
แล้ว แน่นอน
พ่อหนูสุดยอดเลย ไฟไฟโตไวๆน้องๆชายเลื่อนขั้น วันนี้เหนื่อยนิดหน่อยนะคะทุกคน เรามาหลอกตัวเองกันเถอะ ปู่หวางและอื่นๆ พ่อฉันยังไม่ได้ให้เช่าบ้านเลย ตอนนี้คุณกลับมาแล้ว จากนั้นก็มอบฟืนจำนวนมากให้แก่พระราชวัง และเงิน เหรียญทองล้านตำลึงอีกครั้ง ดูแลหลานสาวของฉันให้ดี ฮ่าฮ่าฮ่าทุกอย่างคือพ่อ ดาบชิงเทียนไม่ได้พูดถึงลูกสาวของฉัน เป็นพรจากสวรรค์ใช่ไหม ทำไมฟู่ฮัวไม่กล้าแบนบัญชีล่ะ ให้ดาบชิงเทียนตวนใจพ่อ เด็กคนนี้ตัวโตจริงๆ ใช่แล้วในที่สุดจิจิก็ได้ใช้ชีวิตที่ดีแล้ว เรื่องนี้ พึ่งพระพุทธเจ้าเสี่ยวหยงเว่ย ปีเหล่านี้ ทุกคนก็ต้องทนทุกข์ไปกับฉันด้วย เรามาแบ่งทองนี้ให้ทุกคนกันเถอะ ไม่มีทาง ไม่ ไม่ ถ้าคุณต้องการก็เอาไปได้เลย มาขอบคุณขอบคุณขอบคุณว้าว พี่ชายของฉันเป็นคนดีมาก การเก็บเกี่ยวฝ้ายของปีนี้ ทำไมมันถึงร้ายแรงขนาดนั้น นี่มันมีอะไรดีเหรอ ไม่ต้องกังวลนะพี่ชาย เร็วๆนี้จะมีฝ้ายจำนวนมาก เหตุการณ์สำคัญของพระองค์ มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น